ครับก็กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับช่องแนวทางการแกะซ่อมมือถือเบื้องต้นที่ทุกท่านสามารถที่จะทำตามได้นะครับในเคสนี้เป็นตัวโทรศัพท์มือถือ vivo y50 นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการแกะเครื่องนะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนหน้าจอใหม่กันนะครับ ก็ในการแกะตัว vivo y50 ตัวนี้นะครับตรงช่วงตูดชาร์จนะครับจะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับนำในส่วนของตัวน็อตออกทั้งหมด2ตัวก่อนนะครับ ครับก็ค่อยๆไขนะครับทำการนำน็อตออกไขควงที่ใช้ก็เป็นตัวไขควง6แฉกนะครับเป็นตัวไขควงขนาดเล็กนะครับ หลังจากนั้นนะครับท่านก็สามารถทำการแซะเปิดในส่วนของตัวฝาหลังออกมาได้เลยนะครับฝาหลังตัวนี้มีลักษณะเป็นฝาหลังชั้นเดียวนะครับ ลักษณะการแกะก็จะคล้ายๆกับพวก vivo y11 12 15 17 นะครับการแกะงัดก็ระมัดระวังด้วยนะครับจะมีแพรสแกนนิ้วเส้นหนึ่งติดอยู่นะครับค่อยๆง้างเปิดขึ้นมาครับ เมื่อท่านง้างเปิดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับท่านก็จะเจอในส่วนของตัวแพรสแกนนิ้วนะครับตัวแพรสแกนนิ้วนะครับจะมีตัวล็อกอยู่1ตัวนะครับให้ทำการไขน็อตออก1ตัวนะครับนำตัวล็อกออกแล้วก็ทำการปลดในส่วนของตัวแพรสแกนนิ้วออกได้เลยนะครับก็ตามคลิปเลยนะครับ
ยกขาทำไม ลงมาก็ลงมา ลงมาก็ลงมาจะกินอ่ะ
ครับก็เพียงเท่านี้ทุกท่านก็สามารถนำฝาหลังออกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในลำดับต่อไปนะครับเราก็มาทำการแกะในส่วนของตัวครอบบอร์ดนะครับโดยการนำน็อตที่ยึดในส่วนของตัวครอบบอร์ดออกให้หมดทุกตัวครับ ครับก็ในเคสแกะซ่อมตัวนี้นะครับทุกท่านก็จะเห็นว่าตัววอยประกันนะครับก็ยังคงอยู่นะครับแสดงว่าเครื่องนี้นะครับยังไม่เคยผ่านการแกะนะครับยังไม่เคยผ่านการซ่อมหน้าจอมาก่อนนั่นเองนะครับก็ทำการค่อยๆไขน็อตออกให้หมดทุกตัวนะครับยกครอบบอร์ดออกครับลำดับต่อไปนะครับเราก็ไปทำการปลดในส่วนของตัวสายแพรกันครับปลดในส่วนของตัวแพรแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ทำการนำในส่วนของตัวแบตเตอรี่ออกก่อนครับ ก็ตามคลิปเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปทำการปลดในส่วนของตัวแพรหน้าจอเตรียมไว้นะครับเพื่อที่ในขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะไปนำในส่วนของตัวหน้าจอเก่าออกกันครับ ครับก็ในเคสตัวอย่างตัวนี้นะครับหน้าจอของลูกค้าได้หลุดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับเนื่องจากกาวมันเสื่อมสภาพนะครับท่านไหนที่ต้องการแกะเปลี่ยนหน้าจอด้วยตัวเองนะครับจออาจจะไม่ได้หลุดง่ายแบบนี้นะครับท่านก็สามารถที่จะรับชมแนวทางการแกะหน้าจอได้ในคลิปอื่นๆนะครับเพราะว่าแนวทางการแกะหน้าจอต่างๆก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับใช้พวกลมร้อนในการเป่านะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของตัวแผ่นพลาสติกบางต่างๆนะครับมาลูดตัดกาวแล้วก็นำในส่วนของตัวหน้าจอออกมานั่นเองนะครับ ครับก็อย่างที่แจ้งไปนะครับแนวทางการแกะซ่อมต่างๆของรุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการแกะจอแกะแพรแกะฝาหลังต่างๆนะครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ vivo y11 y12 y15 y17 นะครับท่านก็สามารถที่จะเข้าไปรับดูรับชมแนวทางการแกะจอต่างๆได้นะครับ
เร่งใส่หน้าจอให้หน่อย แป๊บนึง
ลำดับต่อไปนะครับเราก็มาไล่ทำความสะอาดนะครับนำคราบกาวต่างๆออกให้หมดนะครับเพื่อที่ ในขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะไปทำการวางในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่กันนะครับ ครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทุกท่านนะครับผมก็ตัดภาพมาถึงในขั้นตอนที่ผมได้ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
กูดูแค่คนขายปลาหมึกเฉยๆเสร็จแล้วมันก็ขึ้นมาหน้าเฟซกูเต็มเลย
ครับก็ในขั้นตอนต่อไปนะครับเราไปดูแนวทางของการติดกาวหน้าจอกันนะครับ จุดที่เราจะต้องระมัดระวังนะครับก็หลักๆเลยก็เป็น3จุดนะครับในส่วนของตัวกล้องหน้านะครับในส่วนของตัวจุดเซ็นเซอร์นะครับจุดเซ็นเซอร์ของ vivo y50 จะอยู่ช่วงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวตะแกรงกันฝุ่นลำโพงสนทนาช่วงนี้นะครับ ระมัดระวังในเรื่องของตัวกาวด้วยนะครับเดี๋ยวกาวมันจะไปอุดรูลำโพงสนทนานะครับจะทำให้เวลาเรารับสายได้ปลายสายนะครับแล้วทำให้เสียงมันเบาหรือว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้ยินเสียงนั่นเองนะครับ ครับก็เมื่อทุกท่านได้รับหน้าจอแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับให้ทำการตรวจเช็คหน้าจอให้เรียบร้อยนะครับทำการ test หน้าจอให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่ท่านจะทำการแกะฟิล์มแกะวอยประกันต่างๆตามคลิปนะครับในเคสนี้นะครับตัวหน้าจอผมได้ทำการ test มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่ผมจะทำการแกะฟิล์มแกะวอยประกันต่างๆตามคลิปนะครับ หน้าจอก็ตรงรุ่นนะครับเป็นตัว vivo y50 นะครับถ้ายังไงแล้วตัวหน้าจอตัวนี้นะครับผมทำการแปะลิงก์ไว้ให้ทุกท่านนะครับท่านก็สามารถกดที่ลิงก์นะครับตัวลิงก์ก็จะพาท่านไปยังแอป Shopee นะครับท่านก็สามารถที่จะทำการสั่งซื้อผ่านทางแอป Shopee ได้เลยนะครับ ครับก็ตัวกาวที่ผมเลือกใช้อยู่ในขณะนี้นะครับก็คือเป็นตัวกาว iStick นะครับ ลักษณะพิเศษก็คือปลายเขาจะเป็นปลายหัวเข็มนะครับเราสามารถที่จะไล่ลงในพื้นที่จำกัดได้นั่นเองนะครับ ก็ในจุดเซ็นเซอร์ของรุ่นนี้นะครับแนะนำให้ทุกท่านเว้นไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าจุดเซ็นเซอร์มีลักษณะ การพื้นที่ลงกาวค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ถ้าท่านฝืนไปลงกาวแล้วนะครับตัวกาวอาจจะไปปิดบังในส่วนของตัวจุดเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็จะทำให้หน้าจอของท่านทำงานผิดปกตินั่นเองนะครับ ครับก็มาถึงกาวตัวต่อไปนะครับที่ผมเลือกใช้ก็คือเป็นตัว Number T7000 นะครับซึ่งมีลักษณะเป็นเนื้อกาวสีดำนะครับแล้วก็ตัวหัวนะครับจะมีลักษณะใหญ่กว่าตัว iStick เล็กน้อยนะครับก็จะไล่ลงกาวไปยังบริเวณรอบๆขอบพื้นที่ลงกาวนั่นเองนะครับ ก็แนวทางการลงกาวนะครับลงกาวให้ทั่วถึงแล้วก็สม่ำเสมอนะครับไม่น้อยไม่มากจนเกินไปนะครับพยายามลากให้เป็นเส้นเป็นแนวไปนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้นะครับว่าการลงกาวของเรานั้นสม่ำเสมอหรือเปล่านั่นเองนะครับ ก็สำหรับท่านไหนที่เป็นมือใหม่นะครับต้องการแกะเปลี่ยนหน้าจอด้วยตัวเองนะครับก็แนะนำนะครับให้ดูคลิปหลายๆคลิปนะครับหลายๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางของผมเองหรือว่าช่องทางอื่นนะครับเพื่อประกอบนะครับหรือว่าเป็นแนวทางในการทำงานนะครับก็จะได้ลดความผิดพลาดของการทำงานของท่านนั่นเองนะครับ ครับก็เมื่อทุกท่านลงกาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเพิ่งรีบวางหน้าจอลงไปนะครับเพราะว่า บางทีท่านลงกาวเยอะกาวเยิ้มจนเกินไปนะครับแล้วท่านรีบไปวางหน้าจอนะครับส่วนกาวที่มันเลอะมันเยิ้มนะครับมันก็จะไหลเข้าไปยังชั้นแบ็คไลท์ของหน้าจอนะครับแล้วก็จะทำให้ขอบหน้าจอของท่านเป็นรอยดำๆหรือว่าเป็นรอยกาวนั่นเองนะครับ ก็พักไว้ให้กาวมันเซ็ตตัวสักครู่นะครับระยะเวลาก็ประมาณสัก2นาที3นาทีนะครับแล้วค่อยมาทำการวางหน้าจอตัวใหม่ลงไปครับ ก็ในระหว่างนี้นะครับท่านก็สามารถไปเตรียมพวกหนังยางต่างๆนะครับแล้วก็นำหน้าจอมาตรวจเช็คให้ดีนะครับว่าท่านทำการแกะพวกฟิล์มพวกวอยประกันต่างๆนะครับส่วนของกล้องต่างๆนะครับมันมีฟิล์มอะไรปิดบังอยู่ก็ทำการแกะออกให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปทำการวางในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่ลงไปครับ ครับทางช่อง V บุรีรัมย์59 Channel แห่งนี้นะครับก็เป็นช่องแนวทางการแกะซ่อมมือถือเบื้องต้นนะครับที่ทุกท่านสามารถที่จะทำตามได้นะครับภายในช่องก็มีคลิปแนวทางการแกะซ่อมมือถือนะครับมากกว่า100รุ่นนะครับแล้วก็มากกว่า500คลิปนะครับให้ทุกท่านได้รับดูรับชมเป็นแนวทางนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือว่ากดติดตามนะครับเพื่อชมคลิปใหม่ๆนะครับหรือว่าเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ ก็วางในส่วนของตัวแพรหน้าจอให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็มาทำการประกอบในส่วนของตัวฝาครอบลงไปครับ ครับก็ในขั้นตอนนี้นะครับผมก็จะทำการไขน็อตยึดไว้ก่อนนะครับสัก 2-3 ตัวนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปทำการรัดด้วยหนังยางนะครับแล้วก็ทำการเปิดเทสเครื่องนะครับเราให้กาวมันแห้งดีก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาทำการประกอบชิ้นส่วนที่เหลือเป็นลำดับสุดท้ายนั่นเองนะครับ ครับก็เมื่อทุกท่านนะครับทำการรัดหนังยางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการเปิดแล้วก็เทสในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่กันนะครับ ครับก็ในระหว่างที่เรารอหน้าจอบูตขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะไปทำการไขน็อตนะครับ ตัวที่เหลือนะครับ กลับคืนให้หมดทุกตัวครับ ครับก็เมื่อหน้าจอเปิดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ไปทดลองทำการสัมผัสนะครับ ไปทำการทัชสกรีนในส่วนของตัวหน้าจอดูนะครับ ลองเข้าเมนูต่างๆ แล้วก็กดปุ่มต่างๆดูนะครับ ว่าหน้าจอของท่านนะครับทำงานเป็นปกติดีหรือเปล่านั่นเองนะครับ ครับก็สำหรับในเคสนี้นะครับแนวทางการเปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าจอ vivo y50 ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ ถ้าท่านไหนที่มีปัญหาหน้าจอแตกหน้าจอเสียนะครับ ท่านก็สามารถทำการสั่งซื้อหน้าจอตามลิงก์นะครับ ผมได้ทำการแปะไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาทำการแกะเปลี่ยนด้วยตัวเองตามคลิปได้เลยนะครับ เราก็จะทำการรัดหนังยางไว้แบบนี้นะครับ รอให้กาวมันแห้งดีก่อนนะครับ ระยะเวลาก็ประมาณสัก 30 นาทีนะครับ แล้วเราค่อยไปทำการประกอบฝาหลัง แล้วก็ชิ้นส่วนที่เหลือเป็นลำดับสุดท้ายนั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางให้ทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ